สวัสดีครับที่อยู่ในมือนี้นะครับเป็นกรรไกรตัดกิ่ง PUMPKIN รุ่นดีมิเทอร์พอดีพี่ยามไปเห็นชาวสวนคนหนึ่งเขาก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งรุ่นนี้แหละ ตัดแต่งกิ่งกุหลาบในสวนดอกไม้ ก็เลยไปลองขอใช้ก็ดูปรากฏว่าโอ้มันรู้สึกดีนะ เอาละครับมาดูสเปคกันก่อนอันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่ง 8 นิ้ว เหล็ก SK5 ความแข็งของใบมีด 58-60 HRC ความพิเศษของรุ่นนี้มันมีคม2ด้านก็คือคมส่วนนี้กับคมอันนี้เป็นคม2ด้านทำให้การตัดแต่งกิ่งเนี่ยเป็นไปด้วยความง่ายดายเลยอันนี้ขนาดของกรรไกรนะครับตัดได้ทั้งไม้สดไม้แห้งกิ่งใหญ่สุดที่ตัดได้ก็อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง 18 มิลนี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นกรรไกรที่พยายามได้มาใหม่ๆเลยมาลองตัดดู ความคม ดีทีเดียว กรรไกรนี้เป็นกรรไกรทรงนิยมลักษณะเฉพาะดีมิเทอร์ของ PUMPKIN เนี่ยด้ามเป็นอลูมิเนียมอลลอยรมดำ ใบ SK5 โครงสร้างก็จะเป็นกรรไกรแบบใบ2ใบยึดกันยึดด้วยน็อตโครงสร้างของน็อตเนี่ยแข็งแรงทีเดียว การยึดใบมีดกับด้ามใช้น็อตคู่ทั้งอันบนอันล่างอาจจะดูไม่เป็นนิดนึงแต่ก็เหมาะสมกับราคาดีละ มาดูที่กลไกการตัดใบเขาบอกใบเขาเป็นใบ2คมนะครับคมบนคมล่างอีกอย่างหนึ่งที่พยายามชอบแต่ว่าต้องฝึกในการใช้งานนะคือกลไกการล็อกเนี่ยนะครับปกติถ้าเกิดเราจะล็อกเนี่ยก็ล็อกอย่างนี้ไว้ครับมันก็สามารถจะ เก็บใส่หลังเครื่องมือเก็บวางได้แต่เวลาใช้งานเนี่ยปกติเราเข้าใจว่าเราจะต้องไปใช้มือปลดล็อกก่อนใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เลยครับ อันนี้เวลาเราจะใช้งานเนี่ยนะ สมมติเราล็อกอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องเอามือไปกดตรงนี้นะเราแค่กดด้ามเงี้ยก็ออกมาแล้วทีรู้สึกไวไปต้องฝึกการใช้งานนิดนึง สรุปผลให้ฟังกันนิดนึงครับ โดยรวมนะครับกรรไกรตัดกิ่งรุ่นดีมิเทอร์ของ PUMPKIN เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยความรู้สึกนะรู้สึกว่ามันออกแบบได้ดีเพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยหลักๆที่พยายามชอบตรวจสอบก็คือว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยไม้ที่มีขนาดใหญ่เท่าที่ผู้ผลิตเขาบอกมาเนี่ยเวลาตัดแล้วเนี่ยจะต้องตัดออกมาได้อย่างง่ายใบไม่พลิกปัญหาที่พยายามเจอนะก็คือเวลาใบเนี่ยบางทีมีโอกาสพลิกเป็นกันนี่ อย่างนี้นี่ใบ ไม่มีพลิกเลยครับเวลาเราใช้งานเนี่ย จะต้องตัดได้เป็นอย่างดีเลยคมมีดคมก็จะต้องคมกริบเลยรอยกรรไกรก็จะต้องคมอันนี้พอเขาบอกเป็นใบ SK5 ใช้งานเสร็จแล้วเช็ดเบาๆเนี่ยจะต้องไม่มียางไม้ติด ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่เป็นเหล็กธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ชุบบางรายก็มีการชุบเทฟลอนบางรายก็ใช้เหล็กพิเศษเนี่ยนะครับเวลาใช้งานเสร็จทำความสะอาดง่าย เราสามารถจะเก็บรักษาไว้ได้ใช้งานอย่างยาวนานขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ